สวัสดีค่ะ วันนี้เรา เราจะมาสอนวิธีใส่ขอบที่ผืนผืนเดียวนะคะไม่อันนี้ไม่ได้ต่อเป็นสองท่อนสามท่อนนะคะ อันนี้เย็บง่ายๆ เย็บคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะคะ ขอบแล้วก็แต่ว่าขอบขอบสีแดงเนี่ย เราตัดแค่ สองนิ้วครึ่งก็พอนะคะ เพราะว่าสามนิ้วมันใหญ่ไป ถ้าสามนิ้วเนี่ยเราใช้สำหรับ เราใช้สำหรับเย็บที่ว่า สองท่อนสามท่อนนะคะ ที่ต่อกันนะคะ เวลาเราเย็บเราก็ดึงกุน ดึง ดึงกุนนิดๆนะจ๊ะเด้อ กะว่าเฮาเย็บเข้ามาให้มันได้จักสามกระเบียดกับพ่อบ่ต้องถึงนิ้วหนึ่งถ้าเฮาเย็บริมไป ถ้าเฮาเย็บริมไปมันก็สิ มันก็สิหลุดเนาะจ้ะเนาะ อ่า ได้หมด นี่ค่ะเฮาตัดกุ่นแค่สองนิ้วครึ่งก็พอนะคะ ถ้าเฮาเฮาตัดใหญ่ ถ้าเฮาเตียตัดใหญ่มันสิเปลืองผ้า เอาแค่สองนิ้วครึ่งก็พอสำหรับที่เฮาบ่ได้ ต่อหลายท่อนเนาะจ้ะเนาะอันนี้เย็บขอบธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือสาดเย็บขอบธรรมดา แต่ว่าการเย็บเฮาเย็บคือกันเลย เย็บด้านหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่ง แต่ว่า ผ้ากุ้น เฮาตัดแค่สองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งก็ได้เด้อจ้ะเด้อคันเฮาประสิประหยัดผ้า กุ้นเฮาดึงจักหน่อย เวลาเฮากลับกุ้นเย็บมันจังบ่ มันจังมันจังเรียบเนาะจ้ะเนาะมันมันจังบ่ย่นถ้าเฮาบ่ดึงกุ้นเฮาเย็บไปเรื่อยๆมันก็สิเฮ็ดให้กุ้นมันย่น อันนี้คือ กุ้นบ่พอนะคะเนาะต่อกุ้น อันนี้อันนี้มันสิเย็บง่ายเนาะจ้ะเนาะถ้า สาดผืนใหญ่บ่บ่ต้องต่อหลายท่อนอันนี้เย็บง่าย เฮาก็ เวลามันสุดเฮาก็ เผื่อไว้แล้วเฮาก็พับ อันนี้อันนี้เบิ่งบ่เห็นเนาะจ้ะนะ เฮาตัดกุ่นยาวก็สาดแล้วเฮาก็พับซ้อนลงข้างล่างเนาะค่ะ เวลา ชึบมันสิได้แบบนี้ เนี่ยมันจะได้แบบนี้ เฮาพับลงข้างล่างจักประมาณนิ้วหนึ่ง บัดนี้เฮาก็กลับมาเย็บอีกด้านหนึ่ง อันนี้คือกุ้นสองนิ้ว กุ้นสองนิ้ว เอ้ย สองนิ้วครึ่งเนาะค่ะเนาะ มันสิบ่ได้เปลืองผ้า พอเฮาพับแล้วมันสิได้ หัดริมพอดีเนาะจ้ะ อันนี้คือเย็บสาดธรรมดา เย็บไปเลย อันนี้ อันนี้สิเย็บง่ายเนาะจ้ะ เนี่ยยามเฮาดึงกุ้นตอนขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สอง เวลาเฮาพับกุ้นมา มันก็สิเรียบไปเลยเนาะจ้ะเนาะ สิเรียบงาม มันสิดึงกันพอดี อันนี้คือวิธีเย็บขอบสาดธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ต่อหลายท่อน นะ อันนี้กุ้นสองนิ้วครึ่ง มันสิพอดีเลยเนาะจ้ะ พอดีงามเลย อ่า อันนี้นะจ๊ะเนาะ นี่มันสิพอดีงามเลยเนี่ย เดี๋ยวมันสิเรียบเรียบ มันสิดึง มันสิ มันสิเฮ็ดให้กุ้นเฮาเรียบตอนเฮาดึงรอบแรกเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้คือบ่ บ่ต้องได้ทอต่อหลายท่อนนะจ๊ะ นี่มันสิเป็นท่อนเดียว เนี่ยเฮาเย็บริมนี่ เฮาเย็บริมนี่ เย็บริมนี่แล้วก็แล้วเนาะค่ะเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ง่ายๆนะคะ ผู้ใดมีงานให้เฮ็ดก็มาเด้อค่ะ ธกส สี่แยกบ้านไร่ ตำบลท่าแดง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า